สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2025-2026 ในรอบที่ 3 คืนวันอังคารที่ 16 กันยายน 2568 ปรากฏว่าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์แพ้กริมบี้ทาวน์0-1 ด้านเบรนท์ฟอร์ดเสมอกับแอสตันวิลล่าในเวลา 1-1 ทำให้ต้องมีการดวลจุดโทษหาทีมเข้ารอบ ปรากฏว่าเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้ 4-2 ขณะที่คริสตัลพาเลซเสมอกับมิลวอล 1-1 ต้องดวลจุดโทษหาทีมเข้ารอบ ปรากฏว่าคริสตัลพาเลซเอาชนะไป 4-2 ทำให้กริมบี้ทาวน์เบรนท์ฟอร์ดและคริสตัลพาเลซผ่านเข้าสู่รอบที่ 4 ต่อไปนะคะ ส่วนผลการแข่งขันในคืนวันพุธที่ 17 กันยายน 2568 ปรากฏว่าสวอนซีเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-2 ส่งผลให้สวอนซีสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จค่ะ คืนวันอังคารที่ 23 กันยายน 2568 ปรากฏว่าลินคอล์นซิตี้แพ้เชลซี 1-2 วูฟแฮมตันเอาชนะเอเวอร์ตัน 2-0 ฟูแล่มเฉือนชนะเคมบริดจ์ยูไนเต็ด 1-0 วีแกนแอตเลติกแพ้วีคอม 0-2 บาร์นสลีย์แพ้ไบรตัน 0-6 เบอร์ลี่แพ้คาร์ดิฟ 1-2 เร็กซ์แฮมเอาชนะเรดดิ้ง 2-0 และลิเวอร์พูลซึ่งเหลือผู้เล่น 10 คนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 ส่งผลให้ทางด้านของเชลซี วูฟแฮมป์ตัน ฟูแล่ม วีคอม ไบรตัน คาร์ดิฟซิตี้ เร็กซ์แฮม และลิเวอร์พูลสามารถผ่านเข้าสู่รอบที่ 4 ต่อไปนะคะ ส่วนผลการแข่งขันในคืนวันพุธที่ 24 กันยายน 2568 ปรากฏว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แพ้แมนซิตี้ 0-2 นิวคาสเซิลชนะแบรดฟอร์ด 4-1 สเปอร์ชนะดอนคาสเตอร์ 3-0 และพอร์ตเวลแพ้อาร์เซนอล 0-2 ทำให้แมนซิตี้ นิวคาสเซิล สเปอร์ และอาร์เซนอลผ่านเข้าสู่รอบที่ 4 ต่อไปค่ะ ส่วนผลการจับสลากฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2025-2026 ในรอบที่ 4 ปรากฏว่าอาร์เซนอลจะพบกับไบรตัน กริมบี้ทาวน์พบกับเบรนท์ฟอร์ด สวอนซีพบกับแมนซิตี้ นิวคาสเซิลพบกับสเปอร์ เร็กแฮมพบกับคาร์ดิฟ ลิเวอร์พูลพบกับคริสตัลพาเลซ วูฟแฮมตันพบกับเชลซี และฟูแล่มจะพบกับทางด้านของวีคอม ทั้งนี้การแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพในรอบที่ 4 ถูกกำหนดให้เล่นกันในสัปดาห์ของวันที่ 27 ตุลาคมนี้ค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลคาราบาวคัพได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ